นาเฮานี่ล่ะ
อ๋อคะนอง จันทครครับ ก็ได้งบประมาณมาเฮ็ดโคกหนองนา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็พื้นที่ก็สามไร่ครับ นี่ละ
เอาพอไปเอาไปเรื่อยๆได้ก็ได้
อ่า
ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่
ก็ปลูก ที่แรกก็ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว
เออ
ปลูกหลายอย่างเราก็จะเอามาให้ ขอเอาไปเนาะเสนอไปก็
อืม
บักเขียบบักม่วง บักไผ่ต้นย่างต้นพะยุงโอ้หลาย
ไปอบรมอยู่ไส
อืมเราอยู่พูหยังก็ล่ะ
กัมพี
ในคัมภีร์พุ่นละทางสารคามพุ่นละ
ไปกัมพีเนาะ
แม่น
ได้หยังมาแหน่
นี่จะความรู้ไปละ
ได้ความรู้
ความรู้ มาเฮ็ดตามเขาเจ้านี่ละ แต่ก็ร่มดีดอก มีหลายแนว
แต่กี้พื้นที่มันเป็นดินอิหยัง
มันเป็นดินเหนียวนี่ล่ะ
ดินเหนียว
ไปให้หน้า
เป็นไร่นา
อืม
มีแต่นาหมดเลยเดะเนาะ
หน้าเมดหาไรหรือมาแบ่งออกเฮ็ดสามไร่เหลือสองไร่ก็
ห้าไร่
ดำไปกินแล้วไปนี่ดำเอา ขอบคุณหลายๆตั้งพ่อช่ออำเภอเชียงยืนเนาะ เสียงงบประมาณมาให้ บักพร้าวนี่ก็ซ้ำ สี่ปี ที่เขาหาปีแล้วว่า แต่ประสบความสำเร็จหลายเติบอยู่บักพร้าวเป็นหน่วย เป็นหน่วยหลายอย่างแล้ว หมากลิ้นจี่หมากลำไย หมากมี่หมากม่วง เนี่ย
ส้มเนาะ
อืมชมพู่ก็ได้ขายแล้ววะได้วิกายอยู่ละ ปลาเฟยก็ ก็ได้ขายได้กินอยู่นี่ พอมีแนวกิน ปลาเนาะ บ่ได้ซื้อยาก ซื้อแค่ได้รถนะ <laughs> มันอยู่ไกล หาอะไรเขาก็แบ่งออกส่ำนี้ละ ว่ามันดีเติบพุ่นแล้ว ให้ก็ให้ก็เจตนาอยู่ เอานั่นละ